สวัสดีค่ะมื้อนี้ผู้สาวเฒ่าผ่านมาเห็นรถเกี่ยวอ้อยพี่น้อง เลยสิมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งว่า บ้านเฮาก็เป็น มีเทคโนโลยีทันสมัยคือกันเนาะ ซุมื้อนี้หาคนงานตัดอ้อยยากพี่น้องก็เลยเอาเอารถลง ทันสมัยอยู่พี่น้อง นี่ ไร่ของยายดวนอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเห็นอันเพิ่นมาเกี่ยวก็เลย สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
เลี้ยวแปลงเลยว่าจะ
มันไกล
อืม ใกล้ใกล้ก็ได้
เต็มแล้วบ่ยังบ่เต็ม
ยังเหลืออีกหน่อยหนึง
อันเพิ่นตัดเป็นไรบ่เนี่ย
เป็นตัน เป็นตัน
เป็นตันตันจักบาทจ้ะ
สามร้อยยี่สิบบาทสามร้อยยี่สิบ
ตันละสามร้อยยี่สิบโอ้ก็ดีก็จ้างคนคือตอนเนาะบ่เมื่อยพร้อม เพราะว่าอันเขาจ้างเป็นคนตัดเป็นว้ามันก็แพงคือเก่าเนาะส่วนสิได้ตันก็ได้ เออเอารถตัดนี่ก็สำบายดี
ตาไว้เขาปลูกระยะพอดีร่องกับเขาพอดี
แม่นพอดีล่อง ไปเบิ่งใกล้ๆนะ เสียงดังอยู่พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆก่อนติดถนนพอดี พาไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง เพิ่นแล้วพอดีมั้ง เพิ่นสิมีรถตรงแล่นน้ำก้นพร้อมรถสิบล้อรถหกล้อ ดำพ่วงพี่น้องแล่นน้ำก้นพร้อม ตรงไปพร้อม พาไปเบิ่งไกลๆโอ้ยบ่ทันรถ ไปยืนทั้งพุ่นยืนบ่ได้พี่น้องมันควน มันไง อันนี้คือรถตรง โอ้ยบ่เห็น อันนี้มันขอบขอบถนนพี่น้อง พอดีเขาสิเล็มแล้ว ไปไกลๆกับควันพ่อไปบ่ได้ เดี๋ยวให้เขากลับมาก่อนนะ คันหนึ่งเกี่ยวอยู่พูดไกลๆพุ่นพี่น้อง พูนคันหนึ่งเกี่ยวอยู่ไกลๆพุ่นพุ่น สองคันเลย น้ำบ่ทันรถเดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาอีกรอบหนึงพี่น้อง มันไงไปไกลบ่ได้ พูนคันหนึ่งเกี่ยวอยู่พุ่นพี่น้อง พูนเกี่ยวอยู่พุ่น พุ่นน่ะอยู่โพ้นพุ่นน่ะ ทุกมื้อนี้มันหาคนงานยากพี่น้อง จ้างก็แพงคือเก่า แล้วก็เพิ่นบ่ให้จุดอ้อยเนาะ รัฐบาลเพิ่นบ่ให้เผาสวนอ้อยซะแล้ว คันบ่เผาก็คนก็ตัดบ่ได้ตัดยาก เพิ่นกำลังกลับมาเอาหม้องนี้พี่น้อง ประเทศเฮาก็บ่ล้าสมัยปานใดเนาะซุมื้อนี้ เทคโนโลยีต่างประเทศเพิ่นก็ทันสมัยบ้านเฮาก็เอาเข้ามาแหน่ เพราะคนงานมันหายากแล้ว โรงงานเพิ่นนั่นรับอ้อยสดเทิงใบเทิง สิ่งเจือปนเขาก็หาอยู่แต่แต่เขาก็ซื้ออยู่พี่น้อง แต่เขาก็รับอยู่แต่มันหั้งแพง คนงานอันหาบ่ได้ อันนี้เพิ่นสิเอารถมาตรงแล่นนำก้น มีรถแล่นห้องความพี่น้อง รถแล่นน้ำกวนความ ไม่พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ย ฝุ่นหลายคัก เก็บข้างๆบ่ได้พี่น้อง แล้วเขาสิเล็มให้แค่นึง ใส่ตา ก็อยู่ในรถใส่หัวเว้าจน มันจะไปตัดป่าใหญ่ล่ะพี่น้องอันนี้เขาเล็มได้แค่นี้ ให้คนเล็มเอา เล็มไปใส่หนางานทางคุณ ไปเริ่มต้นมาตรฐานคุณ รถตัดคันหนึ่งก็ใส่รถลากประมาณสี่คันพี่น้อง สี่คันหรือหาคันหาคันเนาะ มีรถเป่าลมพร้อมมีรถเติมน้ำมันพร้อม เดี๋ยวสิไปถามเจ้าของให้เพิ่นก่อนว่า เพิ่นมาแต่บ้านใด ไปใกล้บ่ได้พี่น้อง ไปใกล้แล้วมันควัน ลงไปก่อน เขาสิเริ่มต้นใหม่ เริ่มหนาใหม่ อันนี้หน่วยบริการน้ำมันบ่เนี่ย
ครับ
หน่วยบริการน้ำมันบ่เนี่ย
เออไม่ได้กับมัน
โอ้มีรถบริการน้ำมันพร้อม
มันพร้อมตรงน้ำพร้อมพร้อมเด็ด
โอ้ห่อข้าวห่อน้ำพร้อม ก็ดีเด้เนาะหน่วยเคลื่อนที่ไปเลยแมันบ่ มีปั๊มอันนี้ปั๊มหยังนอนนี่ปั๊มอันปั๊มล้มบ่
ไอ้ล้มล้มล้มเป่าเป่าเนี่ย
ปั๊มล้มเป่า
เป่าเอาเอาใบออก
เอาใบออก
เออ
เป่าทั้งรถทั้งแม่นเป่าอันนี้
เป่าทุกคนเลย
พี่
เออ
เกี่ยวแล้วก็เกี่ยวแล้วเป่าบ่
เป่าออก เออเป่าออก
เป่าเกี่ยวแล้วจากเครื่องรถนี่แล้วก็เป่าใบมันออกโอ้ แต่จักรถแล้วเนี่ย
ไอ้ที่
ที่รถนี่บ่ โอ้ยหอก็เกี่ยวเมื่อวานนี่บ่
หวาน
อ๋อ ได้ไว้อยู่เด้เนาะ ตันละเท่าไหร่ก่อนสามร้อย
ครับ
ฮะ
ครับ
สามร้อยยี่สิบ
ลงแล้วลงตัวเดียวแล้ว
ตันละสามร้อยยี่สิบมันก็บ่แพงแน่เนาะ แต่ซ้ำมาเกี่ยวจ้างเกี่ยวข้าวก็แพงกว่าแม่นบ่ จ้างเกี่ยวข้าวแพงกว่าเกี่ยวอ้อยอีก เอารถลงเกี่ยวดีกว่าเนาะ เพราะว่าเกี่ยวอ้อยมันบ่แพงคือเกี่ยวข้าว มันก็หาคนงานยากทุกมื้อนี้ เพราะว่าบ้านเฮามันมีหลายคันแล้วเนาะทุกมื้อนี้หลาย
ครับรถโรงงานของ
หลาย เออเข้าโรงงาน ช่วงนี้โรงงานปิดแม่นบ่ปีใหม่นี่
ปีคืนเนี่ย
หยุดเที่ยงคืน
ปีคืนอ่ะ
ปิดมื้อนี้บ่
เที่ยงคืนครับเที่ยงคืน
เที่ยงคืนมื้อนี้แล้วก็เปิดวันที่เท่าใด เปิดวันที่สาม
คืนวันที่สองครับรถตัวที่
อืม แต่อันรถเกี่ยวนี่เฮาหยุดบ่บ่หยุด
รถไหน
เนี่ยมีงานมีงานตลอดบ่หรือจังได
รถพวกนี้มันก็ต้องหยุดทำงานนะครับ
อ๋อแต่หมวดลุงอีเพิ่นไปตัดอ้อยคนงานเพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้หยุดแต่คนก็หยุดเอา
อ๋อ
เนาะบ่หยุดก็ตามนั่นแหละครับเพราะว่าอ้อยเขายันอ้อยเพราะไฟใหม่ยัน
อ๋อ เขาดัง
อ๋อ
ยันอ้อยเพราะทันขึ้นนะครับ
ย่านอ้อยบ่ทันขึ้นเนาะ
อืมครับ
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าโรงงานหยุด แต่คนบ่หยุดว่าซั่นเอา
อืมเขาหาเงิน
คนงานเขาก็อยากเล่นปีใหม่เนาะ
เขาเบิ่งหลายป่ะ เขาเบิ่งหลายป่ะไทยอะไรตัวนี้ไหน
อันลง YouTube
เว้ย
<laughs> กดกดติดตามมาในเด้อผู้สาวเฒ่าพาเที่ยว
เออ
<laughs> มื้อนั้นเห็นรถเที่ยวอยู่ข้างทาง
มีผู้มีผู้มีผู้สาวกับตีต้อยแน่
ว้าคือว่ามีละซั่นนะ <laughs>
วันนี้ยังไม่มีเลย เลิกแล้วเลิกกันแล้ว
ติ เออบ้านเฮาก็ เทคโนโลยีทันสมัยอยู่เนาะ
เออ
คนงานมันหาบ่ได้แล้วเด้เอารถลงก็สบายคือกัน แล้วบ่ต้องจุดแล้วก็เป็นควันเนาะเขาบ่ให้จุดซุมื้อนี้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขา มลพิษนะครับ
แม่น
โอ้ยพวกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนี่เขาต่อต้านเลยครับ
เขาต่อต้านเขาบ่ให้เผาเนาะ
พีเอ็มสองจุดห้าเนี่ยพวกมลพิษอะครับ
แม่นเขาบ่ให้เผาป่าเขาบ่ให้จุดอ้อย
ปีนี้มันมีอ้อย ร้อยแปดสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อไปที่นี่ปีหน้าที่มีห้าเปอร์เซ็นต์ต่อใช่ไหมครับ
อ๋อเขาบ่ให้จุดเลยเป็นบ่
ลดไปเรื่อยตับไปเรื่อยครับนี่ครับไปเรื่อย
แต่บางป่าเขาก็ไปขออนุญาตเพราะว่าใส่คนอยู่เนาะเขาก็ให้จุดอยู่
อ่าเพราะว่ามันที่ อ้อยมันยาว
แม่นอ้อยล่มที่สำคัญ
อ้อยโลกอ้อยคนนะตัดยาก
ตัดยากแล้ว คันแม่นบ่จุดก็คนก็ลงบ่ได้คนก็เฮ็ดบ่ได้มันก็บ่พอขึ้นง่ายจังซี้
มันก็เพราะคืนครับค่าใช้จ่ายกับแพง
เออบ่พอขึ้น จ้างแพงอีกต่างหาก คนงานภาคอีสานปีนี้ก็บ่ค่อยได้มาเด้บัดนี้เฒ่าแก่ซ้ายหมดคนนี้เพิ่นก็บ่เอามาแล้ว <laughs> คนอีสานเพิ่นบ่ค่อยเอามาแล้วก็หาคนงานบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีแล้ว ดีแล้วล่ะใช้รถมันทุนค่าแรงไปหลาย เออ รถนี่เพิ่นมาแตะบ้านใดนอ
นะ
มาแตะบ้านใดนอรถ
หลังก็ดีครับ
ท่านก็ดี
ครับหลังก็ดีรถใหญ่
โอ้บ้านนั้นก็ดีบ้านเฮานี่ตัวนี้นะ
อ้าวบ้านเขานี่แหละครับมาจาก
นึกว่ามาแต่ทางอื่น
ก็เลยมาจากพุทธสงฆ์ก็เลย
เตี้ย
เออ
เอ้า พุทธสงฆ์บ้านใด
ผมอยู่บ้านคงงาครับพ่อแม่
พวกบงาดโอ้ตุข่อยก็อยู่พุทธสงฆ์คือกันตัว
อยู่บ้านคงงา
อยู่บ้านครูนะโพนั่นแม่
เอออันนี้เจ้าของมันก็อยู่บ้าน
พ่อแม่ก็อยู่พุ่นล่ะตะกี้บ้านเก่าเพิ่น
มันก็ใหญ่มันก็ใหญ่มันจะพศยี่สิบสองครับ
บ้านโคกบงาดติโอ้ตะกี้สมัยพ่อแม่เพิ่นก็รู้จักพี่น้องซุมื้อลูกหลานมันห่างกันแล้วเนาะมันบ่รู้จักกัน <laughs> เออ มาตะลังก็ดี
ไอ้ใกล้เนี่ยไอ้คนขับใกล้เนี่ย
มันควัน <laughs> มันควัน
ไอ้คนขับเนี่ยนะว่าท่านมีเมียเลย
เตี้ย <laughs> โอ้เอาเต็นท์มานอนพร้อมพี่น้องมานอนอยู่กลางป่าอ้อยพร้อม รถสิบล้อเพิ่นก็แล่นน้ำก้นตรงไปพร้อมพี่น้อง อุ่นคักอุ่นคัก กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย อันรถอัดเพียงอัดเป็นก้อนก็มีใบอ้อยนี่เขาเฮ็ดเป็นก้อนคือจังอัดเพียงนี่ล่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก อันนี้เต็มรถละมั้งนี่เพิ่นสิซอกกินข้าวบ่ อันนี้มาถ่ายยามมื้อเช้ามันย้อนแสงพี่น้องก็เลย บ่ภาพบ่ดีปานใดก็ขออภัยเนาะ มันย้อนแสง อืมฝุ่นแฮงขนาด มันฝุ่นพี่น้อง ฝุ่นไปไกลบ่ได้ รถตรงแดนไปน้ำพี่น้องเดี๋ยวจะมากันเต็มแล้ว ผู้สาวเฒ่าถ้ามีคลิปดีๆก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เอาแค่นี้ก็เนาะมันฝุ่นแฮงคักไปไกลบ่ได้ ขอรายละเอียดเพิ่นส่ำนี้ล่ะ บ้านเฮาก็บ่ล้าสมัยปานใดตอนนี้คนงานมันหายาก ก็เลยเอารถเกี่ยวกันเอารถลงเนาะ แต่ผู้สาวเฒ่าถ้ามีภาพดีๆก็สิเอามาให้เบิ่งใหม่พี่น้อง กดติดตามให้แหน่เด้อ วันนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ